นะครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับสหายสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับชุดนะครับ ลูกสูบนะครับ สูบแหวนนะครับ อันนี้สูบติดนะครับนะ ก็ในกรณีนะครับที่เพื่อนช่างถามมานะครับว่า ฝั่ง ไอดี ไอเสียนะครับดูตรงไหนนะครับดูยังไงนะครับนะ นอกจากการดูแล้วนะครับ เนี่ยครับการดูนะครับ เพื่อนช่างเห็น ตรงนี้ไหมครับเนี่ยครับ จะมีลูกศรอยู่นะ ส่วนมากนะครับถ้ามีลูกศรนะครับ อันนี้แท้นะครับมีลูกศรชี้นะครับฝั่งนี้จะเป็น ฝั่ง ID นะครับเพื่อนช่างนะ ฝั่ง ID นะครับและถ้าไม่มีลูกศรตัวนี้นะครับ เพื่อนช่างถามมานะครับว่าจะดูยังไงเช็คยังไงนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับกับ พวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยนะครับก็ วิธีตัวเช็คนะครับเพื่อนช่างนะ เอานำสลักนะครับมาสวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็วัดนะครับ วัดจากตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับวัดแบบนี้นะ ฝั่ง ID นะครับจะน้อยกว่าฝั่ง ไอเสียนะอันนี้ได้ 23 นะครับจุด4 23.4 23.3 นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ 22 นะครับ 22 ก็แน่นอนนะครับฝั่งนี้นะครับเนี่ยครับฝั่งที่ผมวัดนะครับคือฝั่งนี้นะครับ นี่นะที่มีลูกศรก็อยู่ฝั่ง ID นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ นะเหมือนกันเลยนะครับกับ standard นะครับถ้า ฝั่งลูกศรนี้นะครับฝั่งลูกศรตรงนี้จะเป็นฝั่ง ID นั่นเองนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง ไอเสียนะครับวิธีประกอบนะครับ ก่อนที่เราจะ ประกอบนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ นำมาแชร์นะครับ ให้เพื่อนช่างนะครับ สำหรับการประกอบนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนช่างนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ